หญ้าบ่คือเขาโอ้เขาเนาะ เขาดอกเรา
พอหรอก
เขาห้องว่าเฮ็ดมาง่ายแล้ว
สองเท่าสองเท่าอะไรอีมันเข้าหน้าบ้านบัดนี้
โย่พี่น้องเอ้ยเนาะมันมีแต่ ถามว่าหมากเข้าก็บ่แม่นมีแต่หญ้า
เบิ่งแน่ปิดมาเบิ่งแนวคุย
มันก็อยากใจลบอยู่เนาะ บ่เคยเฮ็ดปีนี้เฮ็ดปีแรก
หน้าบ้านนั้นบ้านหลายจำได้ปีนี้เนาะ
ก็ไม่ทำ
แย่ มามากินน้ำเย็นน่ะชื่อกาแฟ กาแฟเย็นมาสองถุง ให้อันนาตู้สาลี่ถุงหนึง
ไปดีเด้
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
อไป ไปเนาะ
กำลังเกี่ยวหวานบ่
สอดกันแห้งแท้ได้ปะ
เออรุ่นหัวแรงกิ้งพิงป่านนี้แหละติ
สอดกันได้แต่
<laughs>
แต่น่าจะ
เอ้
ข้างเดียวนะ
ยพี่น้องเอ้ย
ข้างนี่สิตัดบ่ได้มันล่มเลยค่ะข้างนี่นะมันท่ายาก
อืมได้ตาแต่ข้างเดียวนี่บัดนี้
แม่น
ข้างนั้นนะเขาก็เอาบ่เลยติ
ก็เอาไปเลยมันสอดกันมันล่มเลยมัน
เออมันตัดบ่ได้
ตัดบ่ได้หรอก
มันคือไวแท้เนาะ คือจังว่าหากะอันแดงนี่
แสดงว่าก็มันอ่อนเด้
ตัวนั้นน้ำเย็นได้นะ เฮาบ่ได้กินน้ำเย็นเฮาเอาน้ำนี่ลงมา ไผว่าดินคนเดียวมื้อนี้หมู่ไปโรงเรียนเบิด ตา สองเครื่องเลยเนาะให้นางเลงอีดีเอง ว่าเพลงเราก็เนื้อที่เลาะ <laughs> อ่าแต่เหอะ บ่ได้ปล่อยวางเลยนะสองเครื่องใช้งานได้เบิดสองพี่น้องเอ้ย ก็ได้ไว้เท่านั้นเด้เนาะ
เอาไว้กัน
เออได้ไว้
ก็ นักเรียน
ซื้อกาแฟไปต้อนท้องเฒ่านั่นก่อนมาบ่ลำบ่ได้มาพี่ว่าซะ
เห็นได้
เออลงพุ่นได้ซะลงไปทางหน้าไม่เฒ่าเพิ่นพุ่นจัก
เป็นเรื่องว่าว่าพุ่นยังเกี่ยวอยู่กับไปจอยเป็นอยู่
เออยันได้ยินว่าเมื่อเช้านี่คือว่าพ่อเฒ่าเราเจ็บท้องว่าตีเขาปลูกก็เจ็บท้องว่ะ เออยันลงไปซอยทางพุ่นได้แต่เบิ่ง
คือของเกี่ยวสิ
เอาป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีเด้อสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย ไปเกี่ยวข้าวก่อน กินน้ำเย็น เราคือสิตัดมาชุดคลองนี่พุ่นละ บ่ได้เห็นกบนางเบ้าบ่ตุ มื้อนี้ลงมาเกี่ยวหน้าว่านมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ตัวมันก้อยเด้ ยังเหลือแต่หน้าบ้านนะแต่ว่าที่ว่ามันยังสุกเนาะพี่น้องเอ้ย แต่หันกะ เกี่ยวแล้วบ่แล้วหน้าลำมันเนาะยังเหลือแต่หน้าบ้าน น่ะพี่น้องเอ้ยข้าวว่านตัวนี้ปลาดูเอ้ย
เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเหงากับใครกว่าอันมีหญ้าหลายๆอยู่แล้วพี่ตู้ <laughs> ใครกว่าลังคนน่ะมีหญ้าหลายเห็นแต่เป็นตะกระดูกคุชับ
นี่ค่ะนี่
เอาปลาดูเอ้ยบัดนี้ตัดภาพมา อีกบาดนี้แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดปลาลุงเอ้ย ว้ายหายใจทั้งปากเสียงก็อยากแปลกๆในเด้อช่วงนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ เป็นแบบคือหูดังแมบในช่วงนี้เนาะเสียงก็ได้ <laughs> เออ เป็นหวัดปลาดุงเอ้ยเป็นหวัดตัน จมูกเนาะ แล้วให้นี่บัดนี้ ให้เข้าหน้าว่าน ผ่านไปแล้วสองไร่สองไร่ใหญ่ ผ่านไปแล้วปลาลุงเอ้ย จะสิได้ส่ำใดเนาะตู้อ้วนว่า มันเป็นพลองพะแลง บ่งามปานใดข้าวหน้าหว่านปลาดุงเอ้ย บ่คือข้าวหน้าดำเนาะ หน้าโคก บัดพอหว่านแล้วมันก็ อะไรฮะ เออป้าไม่นี่เด้เขาป้าเพ่งก็อยู่รุมนี่อยู่เด้ พากันขึ้นกินข้าวก่อนล่ะจังลงมามัดข้าวต่อปลาดุง บ่มีแนวกินนะมื้อนี้มีแต่หนังเค็มนะมื้อนี้
มาเจงลาย
ฮะ
มันจะห่ออะไร
อันใด
มาขายนี่นะ
ซื้อ10,000 4ห่อ ได้ข่าวป้าเพ็งมันซื้อมาอยู่บ่
อืม ซื้อมาอยู่
เออลืมบอกเพิ่น
ซื้อขายซื้อน้ำมัน
กินนำกัน กินน้ำก่อน
อืม เมื่อยเอามึงกินน้ำบ่
แล้วสิเป็นหยัง
อยู่บ่ เนาะ
ใส่อันนี้เอาก็ได้ขี่รถขึ้นอยู่เด้
ไป
เอาขึ้นไปเฮ้ยหิวน้ำก็อดเอาวะ ให้มันแล้วคันกลับมา โอ้เด้อๆๆน้ำก่อนปลาดู
เอาเนี่ยเอาขึ้นเลยนะเอาไว้แต่ตัวนี้เนาะ
อืม
ขึ้นเอาขึ้นเลยเด้อ
จบเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเทกับตารถนะ อืม
เอาขึ้นรถดิ
อืม เอาไว้แต่น้ำกินแล้วเนี่ยมาเขาเป็นคือ
ไปมาดูเลย คือบ่ใส่ตะกร้ารถมีตู้มันยังบ่หนัก พากันขึ้นกินข้าวกินน้ำก่อนจังลงมา มัดลุยต่อเนาะ ลมหัวไอห้วยปลาลูกันบาดนี่โอ้ลมออกเลยเนาะ แต่ก็ยังย่านฝนคือเก่าเลยปลาลูเอ้ยมวลเมฆหนาอยู่เนาะ กับมันกรมอุตุเพิ่นก็ว่าวันที่23หา26ว่าซั่น ก็ยังคิดย้านอยู่พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงมา อันเก็บกู้ตัวไร่เทิงนั่นพี่น้องเอ้ยไร่ตัวเขาตัดตัวเทิงนั่นเนาะ ไปเนาะ ตัดภาพมาอีกวันนี้พากัน กินขึ้นไปกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ลงมาลุยต่อปลาลุงเอ้ยเนาะ ลงมาลุยต่อบัดนี้ไปหามัดข้าว
มีแต่ดอกเหล้าเขา
ยังข้าวงานนะ
เนาะ เสียไปเลย
ข้าวงานแล้วก็ออกหมากได้แล้วปลาลุงเอ้ย เนี่ยออกหมากแล้ว ออกหมากค่ะพวงขาวเนาะเพิ่นฮ้องออกดอกดาวบ่ เข้าเป็นดอกเหล้าดอกเอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขี่รถวิโก้คอยาวลงมื้อนี้ ลงไปเก็บข้าวเลย
ในตีนข่อยก็เน่า ยัง
เป็นหยัง
เรื่องกี่สะทับไปที่ เก็บ
ทับตั้งแต่พุ่นป่านนี้ยังเจ็บอยู่
เออ
อ๋อ
น่าจะ
ทับบาทหนึ่งเจ็บเป็นเดือน2 เดือนก็คุ้มค่าแล้วไปเด้อไปเด้อ
โอ้แล้วให้แก้มแดนนะ ฮะ
มันเป็นหยัง
เป็นหยัง
เออมันสูง
มันสูง
มันสูงโพด
<laughs> เอามันจะงามบ่เนาะ
แถวนี้แล้วบ่แล้วแถวนี้เนาะแต่ให้ก็มักสะดอกสีดาอันนั้นก็พอได้ได้ พอเกี่ยวแหละ
กำมัดอันนี้แล้วเกี่ยวแล้ว
เอออันนั้นเว้นไว้แล้วพอเกี่ยวแหละ
คือเกี่ยวนี่กับนี่นะไอ้ สมนะอันนั้นพอจะเขาตัด
อุ้ย เอาน้ำเรา
น้ำทั้งวันนะเอาอาบถึงว่าลูกเขาเมื่อกี้
เออ
ปวดมาก หัวเฟรมเลย
แลนอันเป็นหัวแลนติดกันกับหน้าป้าเพ็งพี่น้องเอ้ยเนาะ อึบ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 ได้บ่ล่ะ เอ๊ะ โอ้โหลดลุยลงบาทเดียว โหลดตุยลงบาทเดียว ป้าตะ งานข่าวเลยตัวน่ะ
แม่มาเล่นตามบ้านนี่นะ
หัวหย่องหัวหย่องไปติ
อืม
ลงมานำจักมื้อนี้ก็ได้ น้ำเฮาบ่ได้เอาขึ้นเลยบ่
บ่ บ่อยากดอกมันอิ่มเด้ <laughs> อันนี้มันอิ่มเนาะ
เป็นหยังดอกน้ำมันโตบ่ได้เย็นนั่นแหละ
เยอะมันเยอะ
ฮอดแล้วไป
คือสิมัดบ่แล้วมันหลายดีเนาะ
บัดนี้ลุยต่อพี่น้องเอ้ย หางนกยังสะนี่ เออมันเฮ็ดไปสิเดี๋ยวมันก็ไปบ่
มันไข่แล้ว
เฮามัดตัวใดก่อนซะ
มัดไปโลดแล้วนำนี่แล้ว
มัดตัวพรมันมัดตัวใดก็ได้ติแล้วบ่ติ
มาตรงนั้นเนี่ยมันเนี่ยทุกคนนึกว่าชวนมาชวนมาไป
จะมัดตัวตัดก่อนบ่ อ้าวเจ้าเสียบเจ้าของมายังเสียตู้
มาพุทธาผมคือนะ
เออ
นี่มัดเอาเครื่องมันชื่อแล้ว เนาะ
เป็นอะไร นักอยู่บ่
ว่านักของวันได้แล้ว
อันนี้เลย
มีแต่หญ้าบ่เนาะ
<laughs> กับมันเข่ามันก็แห้งแน่เนาะ เข่ามันก็แห้งคาต้นแน่วะ
โอ้ย เนี่ย
อย่างนี้นะ
มัดเข่าหัวโป้มันนี่ปลาดูไว้เนาะ
เขาโปมัดเนี่ย
ยากเนาะ ต่างอันให้บ้านนี่ได้ติ
อ๋อ เก่งมัดไปโดแล้วบ่ได้ไปนี่ไปแข่งบ่ได้ เพราะว่าบ่เฮียบ่เฮียบ่มันก็เฮีย
อ่ะมัดเข่าแบบใหม่พี่น้อง
มัดเขาปุดเนี่ย
ว่าเจอเพิ่นอยู่นะเขาก็ปู
คนเนี่ยนะ
เขาปูเขาอีกอด หญ้าบ่คือเขาโอ้เขาเนาะ เขาดอกเรา
เขาหลอก
ลมพัดพี่น้องเอ้ย ลมพัดง่ายทวนเลยเนาะ <laughs> เฮ้ย เอาสะปาลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ ข้าวหูโป มื้อนี้พากันมัดข้าวหูโป มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่หัก เบิ่งเทิงฟ้าก็คืองนมีดหนาๆอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิตกบ่ตกแล้ว ซ้ำเสี่ยงดวงผู้ใดอันนี้ก็ได้ <laughs> มีแต่ว่าเท่านั้นแหละเด้อป้าลุงเอ้ย มัดข้าวก่อนบัดนี้เนาะ ลาไปแล้วพากันมัดข้าวสามพ่อลูกมื้อนี้ งานใหญ่ขวางหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย เข็มคือบ่มัดบ่ทันนี่ก็อยู่ฟ้าฝนมาก็เติบหนึ่งเลยเนาะ
งานเติบ
งานข้าวเติบเด้นี่ พี่น้องเอ้ย
กองต่างหาก
แยกไว้เลยที่มันมีหญ้าเนาะ
ใช่ มันเกินไปได้
มันเกินไปแล้วตัว <laughs> ข้าวนา ข้าวนาหว่าน
ลาบพ่อ ยาย
ข้าวนาหว่าน
แต่ยังเฮ็ดได้ยามนี้เนี่ยจะได้เฮ็ดบ้านหมด
ดำเอาติ
ดำเอากับยอดหัน
บ่อันว่าบัดคนอื่นเพิ่นหว่านคือบ่ได้เป็นไปซี่เนาะ บัดเฮาหว่านมันมีแต่หมากหญ้า
หญ้าโลด
โอ้ย ดอกเอ้ย
อันนี้เขาฮ้องว่า
สองเฒ่า สองเฒ่าอันว่าอีมันเข้าหน้าบ้านบัดนี้
โย่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันมีแต่ ถ้าว่าหมากข้าวก็บ่แม่น มีแต่หญ้า
แม่ปิดมาเบิ่งแนวค่อย
มันก็อยากใจลบอยู่เนาะ บ่เคยเฮ็ด ปีนี้เฮ็ดปีแรก
หน้าหว่านกันหว่านหลายซำได้ปีนี้เนาะ
ก็ไม่แต่
แยกไว้เนาะ เอากับ
พวกปั่นแยกไว้ หน้าหว่านนี่เว้าง่ายๆซะ ถือว่าให้มันอยู่แต่ชุดมันซะ
มันสิเป็นได้ได
เนาะ
ที่ใดจักชอบติ
เอากอง
เขาซื้อสิปนหญ้าหลายเนาะ เวลาเขาปั่นเนาะ มันก็ปนหญ้าหลายนี่ สิแยกไว้นะพี่น้องเอ้ย ไปปั่นต่างหาก เอาซะป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ พากันมัดข้าวก่อนบัดนี้ป้าลุงเอ้ย พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศ มัดข้าว มัดข้าวปนหญ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย